ต่อก็บ่ได้เกี่ยว เจ้าเป็นคนเว้าเอง เจ้าก็ต่อเอาเองแล้วคลิปน่ะ เว้าไปเลย
บอกบ่ได้ จักสิเว้าจั่งใด
ค่ะ เพิ่นไปไม่เป็น
เอ้ย ต่อจะให้ลุงพลต่อให้บ่ เอาซะ ลุงพลต่อให้เขาละแม่
ต่อ ต่อ บิว
ยิงมุกมาดูติ
เออ ยิงมุกมาให้แน่ เบิ่งแน่ ผู้เกิดตำหลังผมงอกแล้วคิดหลาย
เอาละ เอาละ
ไปวะ
อะไรเนาะ
เจ้าว่าหยังก็ยาย
ไผหัวงอก
เกิดตำหลังผมงอกแล้วผู้ คิดหลายค่ะ
คิดหลาย
เออ
ไปเนาะ
คิดหลาย คิดทุกอย่าง
คิดทุกอย่าง
ที่ประทังเข้ามาในชีวิตคิดอยู่ แต่เขาก็คิดไม่ดังค่ะ ไม่เหมือนยาย ยายในคิดออกอากาศ
ยายก็คิดออกทั่วโลกเต้
โอ้ย คิดออกทั่วโลกได้ เพราะฉะนั้นมันอึดอั้นตันใจเลย ปู้ หน้าดำหน้าแดงบ่เอาค่อย
3 ปีที่แล้วเจ้าคือบ่ปานนี้
เออ มาปีนี้ก็พอชำนี้
3 ปีที่แล้วเจ้าคือบ่ขาวปานนี้
เบิ่งของพี่อ๋อ
ตกมาปีนี้คือ
ฮะ
พี่อ๋อกัก
เบิ่งของพี่อ๋อเด้อ
เนี่ยเขาว่า
พี่อ๋อยังมาปีแรกดำปี๋
เขาว่า
ยายฝากให้กำลังใจ
เปิดออก
จ่าเอ็มด้วยนะ
พี่อ๋อก็เต็มหัวเลยนะ
จ้า ฝากค่ะ
การทำงานยูทูบเบอร์มันไม่ได้ใช้แรงนะ
ลุงแก่
แต่มันใช้สมอง
ว่า เอฟซีบอกว่า ลุงแก่ตามยายพะนะ <laughs> เจ้าคิดจังใดวะ ลุงแก่ตามยายว่าซ่าน ยายรองสวัสดีค่ะ หนุ่ยค่ะ โอ้ คุณหนุ่ยบอก
อายุอันแม่มาต่อย
สวัสดีค่ะ คุณหนุ่ย
คันบ่ยอมนะ เบิดหัวเลยนี่
สวัสดีทุกคนครับ ลุงนั่งสบายค่ะ กดให้ป้าแล้ว รักลุงพล
สิไปใช้
ไปชูนคิงเด้อ อันนั้นเถอะ ไปชูนคิงบ่ได้เด้
ข้อยก็ย้าน
ย่าน ข่อยย่านมื้อหั่นน่ะ
ก็เห็นนะ ก็ย้าน
ก็
นะคะ
มาเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ
โอ้ วันนั้นลุงไม่อยู่เด้เนาะ เนาะ วันที่อัน
มันสรุปลงมาเนาะ
วันที่อันช่างตั้มทำ
ต้นฮัก
ทำระทึกอะ
เลยนะครับ
ลุงพลไม่อยู่
กล้าขึ้นบ้านตัวเอง
กล้าขึ้นบ้านตัวเอง
อันไหน อันนั้นบ่
แม่น
นั่นบ้านต้นฮักบ่
บ้านน้าผมครับ
โอ้ย เจ้าผู้ขึ้นได้บ้านงามแท้ เอฟซีเจ้าก็คักเนาะ
ให้ขึ้นไปดูวิวด้วยหน่อยเด้อพี่ต้นฮัก
ข้อยบ่อยากขึ้นหรอก ข้อยย้านมันหัก
เบิดเกือบล้านนะ
ฮะ
อันนี้นะบ่
เกือบล้าน
โอ้
โอ้ หลังใหญ่
เงินล้าน
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังบ่เห็นเงินล้านเลย ข้อยเห็นอยู่ดอกเงินแสน จริง ๆ
แม่น
เงินแสนเจ้าก็เห็นเลยเด้เนาะ มันเป็นอะไร
เงินล้านก็เห็นอยู่
เงินล้านก็ได้แต่เห็นแต่ของเจ้านาย เจ้านายอยู่กรุงเทพฯนะเห็นอยู่
ไปส่งอัน ธ.ก.ส.
โอ้ นี่ เงินล้านนะก็สิเห็นนะ สมัยนั้นนะไปอยู่แม่กลองแหละ เจ้านายนะเอาเงินไปฝากธนาคาร แล้วเพิ่นเอากระเป๋าให้ค่อยถือ กระเป๋าแขนซอกนี่
เงินล้าน เงินล้าน
ถือไปพัน <coughs> ลาวก็ได้แค่บอกว่า
เงินล้านกับพันเบอร์เนาะ
ไม่ต้องไปทิ้งอยู่ที่ใดเด้อกระเป๋านะ ไม่ต้องไปวางที่ใด 500 ค่ะ 500 ท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยนะคะ
ช่วงโฆษณาช่องช่างพง
มันผิดอีหยังเนาะ ลงคลิปคือบ่ได้ หรือว่ามันเต็มบ่
สายด่วน เป็นสายด่วน
มันบ่เต็มนะเนาะ ลุงได้แสนแล้ว ต่อไปลุงก็จะได้เงินล้านว่าซั่น ลุงได้แสนแล้ว ต่อไปลุงก็สิได้เงินล้าน ล้านอยู่ดอก ล้านหัวเพิ่นนั่นน่ะ นั่นน่ะ ล้านบักเถิกอยู่นั่น
ต้องนิบเลยมัน
คือสิบ่ได้ดอกเงินล้านลุง
ต้องนิบเลยมัน
ฮะ
นิบสองเทื่อเลยมัน
อ้าว
ก่อนหน้างอกมันเริ่มล้านแล้วมัน
ลุง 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 หัวเจ้าบ่ได้ล้าน เจ้าน้อยเฮ็ดหยัง คือหัวดีอยู่นะ
ล้านเลย
หัวทหารผู้ เออ ทหารเกณฑ์ 1,200 พุ้นเด้อ ห่านหาวแล้ว
ต้องมองแล้ว
<laughs>
วนอยู่แถวๆหัวนี่แหละ
จักหน่อยก็จะหาเห่าเฮ้อ
โอ้ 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 น้อยใจ
วนอยู่แต่ละวนอยู่แถวๆวนอยู่แถวๆหัวนี่แหละ
น้อยใจติ หัวบ่ล้านก็ได้เนาะ
ทั้งหงอกทั้งล้านอยู่ โอ้
มื้อนี้ก็คำคันแต่เช้าเนาะ ไว้มันคือนานมาแท้นางเอกว่ะ ปะเถอะ นางเอกนานมาแท้ โอ้ ปู่ปาริจิตสวยนะคะ ดูค่ะ ดูปู่ปาริจิตค่ะ เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ